สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้ก็มาในเมนูยำไข่เยี่ยวม้าค่ะ ยำไข่เยี่ยวม้า ที่วันนี้จะมาพร้อมกับวิธีการยำให้แซ่บๆนะคะ จะมีวัตถุดิบอะไรบ้าง ใส่อะไรทำยังไงเพื่อที่จะให้ยำไข่เยี่ยวม้าออกมาอร่อยนะคะ วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกก็คือขึ้นช่ายค่ะ ก็ล้างแล้วก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็คือใช้เป็นหอมแดง จะใช้เป็นหอมแขกก็ได้ ใช้หนึ่งลูกค่ะ วันนี้ใช้หอมแขกหั่นซอยมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ และต่อไปค่ะจะใช้เป็นพริกแดงจินดา ใช้เป็นพริกขี้หนูก็ได้ หั่นมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ใช้อยู่ที่หกเม็ดค่ะ ต่อไปก็คือไข่เยี่ยวม้า วันนี้ก็ปอกเปลือกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้อยู่ที่สี่ฟองค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือขิงดองค่ะ ซื้อเป็นแบบแก้ว และต่อไปค่ะ วันนี้ความหวานเราจะใช้เป็นน้ำเชื่อมค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มยำกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะบีบน้ำเชื่อมลงไปค่ะ เพื่อที่จะให้ละลายได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เราก็ใช้เป็นน้ำเชื่อม ถ้าไม่มีน้ำเชื่อมใช้เป็นน้ำตาลก็ได้ จากนั้นก็บีบน้ำปลาลงไป ใส่น้ำปลาลงไป จากนั้นก็บีบน้ำมะนาวสดๆลงไปค่ะ และต่อไปค่ะก็ใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะ ความเผ็ดก็ปรับเอานะคะ ตามความชอบของเราค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ หลักๆแล้วในการยำนะคะ เพื่อนๆจะต้องปรุงไปแล้วก็ชิมไปค่ะ ก็เอารสชาติความแซ่บๆของเราที่เราชอบ ส่วนใครชอบความนัวของผงชูรสก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่หอมแดงลงไป จะใส่หอมแดงก็ได้ หอมแขกก็ได้นะคะ วันนี้ก็ใช้หอมแขกอยู่ที่หนึ่งลูก ต่อไปก็ใช้เป็นขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายก็ใช้อยู่ที่สองต้น จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน วันนี้เราก็จะยำแบบไม่ได้ใส่หมูสับนะคะ ยำแบบนี้เลย และต่อไปค่ะ เราก็จะใส่เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปค่ะ ถ้าใครไม่มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ใส่เป็นถั่วลิสงลงไปค่ะ ก็เลือกเอานะคะ ถั่วลิสงหรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ วันนี้แอดมินก็ใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ซื้อแบบสำเร็จมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ชิมเรียบร้อยแล้ว รสชาติของยำก็แซ่บแล้วก็โอเคแล้ว เดี๋ยวเราก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ส่วนไข่เยี่ยวม้าเราก็ไปหั่นมาเรียบร้อยตกแต่งใส่จานแล้วก็จะมีเป็นผักคอสนะคะ สลัดคอส แล้วก็ ใช้เป็นมะเขือเทศค่ะ หั่นแว่นมา จากนั้นค่ะให้เราโรยขิงดองลงไป หรือว่าวางขิงดองลงไปบนไข่เยี่ยวม้านะคะ ตรงนี้เขาก็จะนิยมใส่เป็นขิงดองลงไป ส่วนใครที่ไม่ชอบขิงดองหรือว่าไม่รับประทานนะคะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่หลักๆแล้วจริงๆแล้วน่าจะใส่นะคะ สรุปแล้วก็คือตามความชอบของเรานั่นเลยค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ น้ำยำที่เราได้ปรุงไว้ เทแล้วก็ราดใส่ลงไปเลยค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำยำไข่เยี่ยวม้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆ สนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ